สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ๊ รถถังหรือเจ๊คำพองนะคะ เจ๊คำพองขอกินแล้วแม่แม่
ว่าไงจ้า ขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงหน่อยนะจ้าเด้อ
เจ๊บอกว่าเคี้ยวอยู่นะพ่อควาน
ตัวนี้มันหลายตัวเด้มันนั่งสองกันสี่ตัว ไอ้ที่เขาเสียงตอนนี้แค่นี้
มาดูความน่ารัก
จังหวะนี้
เดี๋ยวเจ๊รถถังจะขอนะคะเดี๋ยวเจ๊รถถังจะขอต้นสับปะรดแล้ว
อ๋อจากที่ยุบไปป่า
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อปู่บุญนำนะคะ อันนี้เจ๊รถถังขอขอ
มากันเด้อ
จ้าก่อน <laughs> จ้าก่อน
จ้าก่อนเด้อ
<laughs> แม่แม่ฟังเสียงเจ๊
จ้าก่อน
เมื่อเจ้าของ
เอ
อ๋อ
อ
สวัสดีค่ะ เจ๊ได้แล้วนะคะ เจ๊ได้แล้ว เมื่อพ่อควาญไม่อยู่ <laughs> เมื่อพ่อควาญไม่อยู่นะคะ แม่แม่พ่อควาญบอกว่าเอาลงได้เลย เจ๊รถถังก็ขอกินนะคะ ก็ฝากแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพ่อปู่บุญนำของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ